บ่ให้บายบ่ให้ทายให้เอื้อยถ้วยอ่ะ
อืมเหมือนทุกอย่างอ่ะ
อือๆๆแกะเบิ่งดูของดีมีหน่อยนี่
ทายว่า เนี่ยของดีมี
หายากเจ้าเจ้าหาบ่ได้ดอก
บ่มีของเฮาอ่ะแม่ อ่ะ
ไม่
แต่กินการไปทางแวงลม ขีดดอกสีแดงหน้าสวนชม
เอาพ่อน้ำเลยพ่อน้ำเลย
แล้วแมลงมาดม
พ่อน้ำเลย
ทั่วทาง
อ่าผู้ห้องเพลงบ่ประพร
ป่า
อ่ะ ห้องเพลงหยังเนาะสิได้กินขนมบาดนี่
เพลงหยัง
เพลงหยังวะน้องน้องได้กินแล้วให้พี่น้องเอ้ยห้องแล้วเราก็แกกินโลด <laughs> ไปสนแล้ว <laughs> เออแซ่บบ่ ภาษาอังกฤษให้ฟังก็ได้ สบายดีนี่สบายดีนี่เพิ่นว่าแนวใด
Good morning
Good morning I อยู่ไหน <laughs> I น่ะอยู่ไหน
มันคือหยังวะ
I น่ะอยู่ไหน
เธออยู่ไหน
อ๋อ
โอ้ยบ่ทอผู้บ่ได้เรียนบาดนี่ I น่ะอยู่ไหน
<laughs>
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ ทางสนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ทางสนก็สิ หยอกๆให้ทางน้องกวักเพิ่นทายเนาะ ว่าทางสนซื้อหยังมาต้อนมาฝากเพิ่นมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะก็มีกระสอบ กระสอบหนึ่งนะข้างในในกระสอบนี้สาวน้อยยังบ่เฉลยเนาะสิให้เพิ่นเปิดเบิ่งว่าข้างในมีหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วบัดนี้ก็มีของอยู่ของกินเนาะ อ่าเดี๋ยวสิให้เพิ่นลุ้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลุ้นเบิ่งเนาะจังไดเพิ่นได้เวลาเวลาเพิ่นเริ่มร่ำเรียนแล้วบ่เนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางสาวน้อยก็มาแต่ข้างนอกพุ่นล่ะเนาะ มาแต่บ้านสาวแต๋วเพิ่นเพิ่นพี่น้องเนาะอ่า มาฮอดเฮือนฮอดซานที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็สิอัปเดตทางน้องกวักเพิ่นบาทนี่สิไทยสิถามเพิ่นเนาะ โดยอาจังใดก็ไปรับไปชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมานั่งพี่น้องกวัก อ่าโตพี่น้องเอ้ย วันนี้นะข่อยสิให้เจ้ารุ่นมื้อนี้ เอามาถามการร่ำการเรียนก่อนเรียนฮอดไสแล้ว เว้าดังๆได้บ่ได้ยินเสียงเลย
เรียนหยัง
เรียนหยัง
เรียนคณิต
เออมาอันพ่อทางนกว่าเพิ่นเลิกโรงเรียนพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยการร่ำการเรียนนี่เรียนฮอดไสหึ
การทำการเรียน
เดี๋ยวเรียนฮอดไส
เรียนฮอดวันที่บ่
วันที่วันที่หยังมื้อนี้
วันที่ รู้
ปาติโทโหด เข้าโรงเรียนบ่ฮู้วันที่ว่าซั่น
เอ้า เพิ่นบ่ได้เขียน บ่ได้เบิ่ง
อ้า วตายตายตายบ่จบแล้วบาดนี้วันที่ยี่สิบห้าบ่แม่นบ่
บ่รู้
ข้อยบ่ได้เข้าโรงเรียนข้อยยังฮู้อือฮึบ่จบบ่จบอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทดสอบน้องกวักวันที่ก็ยังบ่ผ่าน โอ้ยเนาะเอออ่ะขออนุญาตเด้อพี่พี่น้องเอ้ยอ่ะข้อยสิให้เจ้าอันน่ะกวด อ่าน้องกวักกับกิ๊กก็มาได้บัดนี้ เอ้าสบายดี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อะแล้วอะแล้วไล่ไล่มาไล่มา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะมาเพื่อนพี่น้องเอ้ยมากับผู้ที่ชนนะน้องกวักกับเขามันเต็มเต็มกล้องแล้วก็นำบ่เห็นไปสั่งเนาะอืม
อีหยังเนี่ยแม่
อ่า
อันนี้อีหยังนะ
เนาะ อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆสิให้ทดสอบเบิ่งนี่อ่าเด้อวันนี้สิทดสอบจนเจ้า นี่มีของขวัญให้น้องกวักบัดนี้
อีหยังอันนี้นะ
ของดีมีหน่อยหายาก
อีหยังหายะ
อิหยังก็อย่าเปิดเบิ่งก็ยังว่าให้ถ้วย เออ
บายเบิ่งกะฮู้
บ่ให้บายบ่ให้ทายให้เอื้อยถ้วยอ่ะ
อืมหยังสักอย่างอ่ะ
อือๆๆแกะเบิ่งดูของดีมีหน่อยนี่
ทายเบิ่ง อีหยังของดีมี
หายากเจ้าก็เจ้าหาบ่ได้ดอก
บ่มีของเฮาว่ะแม่
ฮะ
ฮะ
ไม่
<laughs>
ไม่
หน่อไม้อ่าเป็นหน่อไม้ไร่
อีหยังนี่
<laughs> ชื่อมันหยังวะ
พี่น้องเอ้ย
คือเป็นยังไง
อ่าเป็นทางหน่อไม้ไร่เนาะก็คือทางสะนวนนั่นแวะตลาดริมทางพี่น้องเอ้ยอ่าแวะตลาดริมทางเนาะก็ได้เข้าไปบ้านสิหารอเบิ่งในกินได้อยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง สองสามสาม
ก็ได้ถ่ายอันทำคลิปบ่ทันเนาะอันทางเพิ่นเดมาใส่หน้าจังซี่แหละซอยแหน่ซอยแหน่หลายคนเนาะทางสนวนก็อยากซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยติดตามสงสารให้แหละเนาะเพื่อสิได้ขายหน่อไม้หน่อไร่อ่าถุงละ
บ่ได้
สิบพัน กีบเนาะทางสนวนก็ได้ซอยสี่คนอ่ะสี่คนพี่น้องเอ้ยคนละสองถุงเนาะซอยเพิ่น เพราะว่าทางสะดวนก็ช่วงนี้ก็บ่ได้กินหน่อไม้เราไทยก็เลยคิดว่าเอ้าเพิ่นขอความช่วยเหลืออยากให้เราช่วยเนาะก็เลยช่วยเพิ่นไป
อย่านาง
ช่วยเพิ่นแปะธงเนาะอ่าแปะธงคนละสองธง
กับ อย่านางกับผักขะแยง
แต่ทีนี้แหละถ้าสะนวนก็คิดว่าอันหน่อไม้น่ะสิเฮ็ดอันน่ะถุงไว้เนาะเพื่อว่าไว้กินนานๆก็คือทางน้องสาวเพิ่นก็ อยากได้อยู่ว่าซั่นเนาะแต่ก็ทางสะนวนก็เอามาบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เอามาได้ประมาณนี้ล่ะเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็
ขนมลิง
ก่อนสิกินขนมก็ฮ้องเพลงให้ฟังซะก่อน อ่ะไปสิฮ้องให้ฟังฮ้องเพลงหยังวะ
เนาะ
เอาฮ้องดูอีล่ะ อ่ะฮ้องทั้งฮ้องทั้งทอดนั้นอยู่นะ
อาเพลงยัง
เพลงหยังดีวะ เพลงหยังก็ได้เพลงหยังข้อยก็ฟังได้เบิด เอาฮ้องฟังดู ไปทางก็เลิกแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยพอดีเลยมา
เอาเพลงยังไปเพลงกันห้อง
อ่าซิมกันเอาเพลงหยังว่าซั่นเอาเพลงหยัง
อืม
เอ้ยล่ะ
เอาเพลงยัง
บ่รู้
เอาเนี่ยถึกใจน้องเด้เพลงกัน
เอาเพลงก็ร้องได้
เออเอาเพลงที่เจ้าฮ้องได้
เออเอาเพลงยังอ่ะ
รู้
บุษบาบ่ เอ
<laughs>
อเอาบุษบาก็บุษบาเอาสิบุตรไปฮอดไสอยู่แต่บ้านโคกนี่ล่ะ เออเอาฮ้อง อ่ะหนึ่งสองสาม
บ่นะแม่
โถทางนั้นตุ้มๆเตี้ยมๆนะ
ส่งกลิ่นหอมหวนลำจวนใจ แต่กินการไปทางแวงลม ขีดดอกสีแดงหน้าสวนชม
เอาพ่อน้ำเลยพ่อน้ำเลย
และแมลงมาดม
พ่อน้ำเลย
ทั่วทาง
อ่าผู้ฮ้องเพลงบ่ประพร <laughs>
ป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเป้าหมายปองใครใครก็อยากจะเล่มลอง บุษบาสวดสองสวยเกินใคร
จบเลย โอ้ <laughs> ตบมือให้ตบมือให้ อ่าได้กินขนมได้กินนมมื้อนี้เด้อ
ปัก ปักไว้
เออ
บ่ได้จ้าเธอไม่หอม
นะ อ่ายังเหลืออยู่ถุงหนึงเบิ่ง
อันของ
อ่าเดียวกันเดียวกันซื้อมาให้คนละถุง
ปัก
อ่าให้กว่าห้องบะ จะได้กินขนม
ถ้าหอมหัวยาวว่าได้กิน
เอาห้องจัดๆก็ได้
แกะตัวเดียว
โอเคยังวะไอ้พวก อ๋อทางนี้
มันบ่กินอ่ะ
ทางนี้ได้กินแล้วก็อันนั้นเอาทางเอ้ยเอา อ่ะ ห้องเพลงหยังเนาะสิได้กินขนมบาดนี่
เพลงหยัง
เป็นหยังวะน้องน้องได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยห้องแล้วเราก็แกกินโลด <laughs> บ่สนแล้ว <laughs> เออแซ่บบ่
แอบ
อ่าของโปรดเนาะนานๆทีพี่น้องเอ้ยสิซื้อขนมมาให้ทุกเพิ่นเนาะเป็นขนมเดอ่าขนมเดขนมเดยวะเดยบ่
เลย
ขนมเดยกับขนมเด <laughs> โอ้ยลายแล้วลายแล้วเอาหน่อยแม่สิได้กินขนมน่ะเจ้าว่าถุงเท่าไรอันนี้น่ะถุงเท่าไรถ้วยแม่
ถุงสิบห้า
เออเจ้าหาได้บ่สิบห้าน่ะ น่าตื่นเช้ามาแม่
อะไร
ตื่นเช้ามาแม่ แม่สิเอามาแต่ไส
คิด
ภาระหลายสิ่งหลายอย่าง
พยายามให้เขาลึก
เสียงคนดื้อบ่ อ่ะเสียงคนดื้อคนชาดู ภาษาว่าหยังภาษาว่า อันเรียกว่าเรียนหนังสือบ่เป็น <laughs> เอาห้องนะแม่ ห้องนะแม่บ่ได้กินขนมได้ <laughs> ขนมแซ่บแท้ๆได้
ห้องแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม อ้าวลายเทือสามได้ได้นี่ <laughs> อ่า อ่าน้องกิ๊กได้สาเฮียนยังมื้อนี้ หืม
มีครูใหม่มา
โอ้ครูมาแต่ไสเด้
ครูมาเป็นหนองคำที่
โอ้ยบอกไปแล้วบัดนี้
น้องก็แม่
น้องกำหอกกำเหียดไปแล้วบัดนี้
สวรรค์บ่
ตกลงมาห้องบ่ บ่ห้องได้ให้อัน กิ๊กกินผู้เดียว บ่ถุงนั่นก็เอาถุงนี้ต่อเอา
ห้อง
ห้องดีกว่าฟังดีกว่าเว้าภาษาอังกฤษให้ฟังก็ได้
อืม
สบายดีนี่สบายดีนี่เพิ่นว่าแนวใด
Good morning
Good morning อ่า Good morning ข้อยฮักเจ้าเด้
บู
อ้าว <laughs> เวลา นอนเด้ซะ
I love you บ่
I love you อ่า I อยู่ไหน
อ่ะ I love you
I อยู่ไหน <laughs> I น่ะอยู่ไหน
มันคือหยังวะ
I น่ะอยู่ไหน
เธออยู่ไหน
อ๋อ
โอ้ยบ่ทอผู้บ่ได้เรียนบาดนี้ I น่ะอยู่ไหน ฟัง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  I น่ะอยู่ไหน
เธออยู่ไหน
อ้าว <laughs> เป็นภาษาไทย <laughs> ไอ้น่ะอยู่ไหนข้อยก็อยู่นี่ เจ้าก็บ่ตอบจังซี่เนาะ
อ๋อ
<laughs> เจ้าก็คิดจังได๋บาดนี้ นั่นแหละบ่ฟังบ่สั่งครูสอนก็คือกัน เออเพิ่นตีกระดานแปะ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 อยู่ตามันบ่เบิ่งไปทางอื่นมันก็บ่ฮู้แหล้วว่าเพิ่นเรียนหยัง อืม
ดีลีมาใกล้
ฮะ
ดีดี
ของสิบพัน
แล้วก็มื้อนี้ก็มี อ่าไข่เนาะ
ของแปดพัน
ไข่สองแตะไว้พี่น้องเอ้ยแล้วก็หมูสองโล เนาะ ปลากระป๋องหนึ่งแพ็คเนาะแต่ว่าปลากระป๋องนี่ทางสนวนเอาแพ็คอ่ารุ่นราคาถูกเนาะแปดแปดหมื่นกีบแต่ว่ารุ่นราคาแพงน่ะแสนสี่สิบห้าพัน ก็ได้ว่ามันมันแพงเกินพี่น้องเอ้ย
มีน้ำบ่ มีน้ำบ่
อ่า กินน้ำบ่ล่ะไปกินน้ำไปไปกินน้ำไป
ก็ให้
แต่ก็มีไข่สองแตะเนาะก็เป็น หมูพี่น้องเอ้ยสองโลเนาะ อันนี้ก็คือเป็นทาง อ้ายใจดีเนาะที่เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ทางสนวนจำนวนเงินอยู่หนึ่งพันบาทเนาะ อ่าก็เป็นเงินกีบก็ได้อยู่หกแสน สามสิบแปดพันบ่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พอดีมาซื้อหมูซื้อปลากระป๋องซื้อขนมให้น้องกิ๊กน้องกวักเพิ่นก็ได้นมแพ็คหนึ่ง แล้วก็ซื้อหมูสองโลไข่สองแตะปลากระป๋องหนึ่งแพ็คเนาะ รวมแล้วก็ตกอยู่
กระปังกระปัง
สี่ห้าแสนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ปลากระป๋องจักอ่านนับหนึ่งดิ หนึ่งสอง
แต่ก็ยังเหลือเงินอยู่อันน่ะ
สามสี่ห้า
เหลือเงินอยู่อย่าเฮ็ดอีละมันนะเหลือเงินอยู่หนึ่งแสน
มีสิบอัน
สองหมื่นกีบพ่อพี่น้องเอ้ยอืม อันนี้เป็นเงินทางพ่อดุงเด้ออีดาเด้อเพิ่นเลี้ยงเด้อ เพิ่นบอกว่าเอาให้ซื้อ ข้าวปลาอาหารแห้งเด้อเพิ่นว่าเนาะให้ลูกให้หลานกินเพิ่นว่าทีแรกเพิ่นก็ อัน <laughs> เนาะ ว่าสิหมูกระทะแล้วว่ะ ผมก็เลยอยากกินอยู่บ่หมูกระทะ อยาก
ถ้ากินอีกที่หนึ่งก็เป็นสาม
อืม อยากผมฮ้องเพลงให้ฟังเนาะอืมตามยังไม่รู้เรื่องเลย ให้ทางน้องกวักน้องกิ๊ก ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อดงเด้ออีหล่าเด้อที่เพิ่นช่วยซื้ออยู่ซื้อกินมาเนาะ อ่ะให้น้องกวักขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อลุงอีหล่ะ
ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อลุงหลายๆ
อ่ะนบไหมล่ะวะนบ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อ่า
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สุขภาพเข้มแข็ง ขอให้อายุยืนยาวมั่น อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
เป็นรอบสองวะนี่
<laughs>
โอ้ยเนาะอ่าน้องกิ๊กได้ใส่ละอ่ะน้องกิ๊ก
ขอขอบคุณขอบคุณกับพ่อลุงเด้อ
ที่ซื้อ
ที่ซื้อ
อาหาร
อาหาร
ของกินของอยู่
ของกินของอยู่
มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
มาเลี้ยงมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ก็ขอให้เจ้า
ก็ขอให้เจ้า
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
ความเจ็บอย่าให้ได้
ความเจ็บความเจ็บอย่าให้ได้
ความไข้อย่าให้มี
ความไข้อย่าให้มี
มีแต่สิ่งดีๆ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเจ้าเด้อจะค้าขายง่ายหรือหยัง
เข้ามาหาเจ้าเด้อ ก็ขอให้เจ้าขายรับขายดี
ก็ขอให้เจ้าขายดับขายดี
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
เงินทองไหลมาเทมา
ที่ยาแท้
อ้าวเงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
สาธุ
สาธุ
โดย อ่ะส่วนที่ซื้อมาเนาะอันหน่อไม้คือเป็นเงินของสาวนวลนี่แหละเห็นก็ได้ซอยเพิ่นเป็นตามชาติเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องแล้ว เป็นชนเผ่าลาวเทิงเนาะเพิ่นมาขายแม่นหยังหิมทางนั่นแหละเนาะก็ได้ซอยเพิ่นทางสาวนวลก็มีเงินหลายก็อยากอยากซอยเพิ่นอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอยากอุดหนุนเพิ่นอยู่เนาะเฮาก็ซอยซ้ำที่เฮาซอยได้เนาะอ่าแต่ทีนี้ก็ทางสาวนวลก็สิแบ่งไข่เนาะที่เรียกก็ว่าอ่า กินหมูทอทาแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็คือว่าแน่เนาะ <laughs> ละรับอ่าพันหนึ่งสองพันบาทเนาะคือว่ากินครอบครัวเฮามาซื้อแต่เฮามาเฮ็ดเองหั้นแหละเนาะอ่าก็เลยว่ามันบ่มันบ่พอก็เลยว่าซื้อแบบนี้ก็สิกินนานแน่เนาะแต่ว่าเอาแบบน้อยๆหั้นก็โอเคอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่อันนี้มันกินบาทเดียวคือว่าหั่นแหละเนาะหมูกระทะเอาไว้โอกาสหน้าเนาะน้องกวักถ้ามีเงินโอกาสหน้าค่อยกิน อ่าอดใจรอไว้ <laughs> เอาทีนี้ก็สิได้แบ่งมาให้แม่แน่เพื่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะถ้าสนวนก็มึนตีนเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ทางสนวนก็สิให้ทางน้องกวักเพิ่นเอาหมูมาให้แม่โลหนึงแล้วก็ไข่เต้หนึงเนาะโดยอ่ะอีหละสิอ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็สิให้ทางน้องกวักเพิ่นเอาในกินในอยู่ปลากระป๋องไข่แล้วก็ซี้นหมูเมื่อให้ทางแม่เนาะทางสนวนก็ปกติก็ซื้อได้ก็แบ่งส่วนให้ทางแม่แน่เพื่อว่าให้เพิ่นไว้กินไว้อยู่แหละเนาะเพื่อซื้อหมากไม้ก็หนึ่งโลก็แบ่งให้เพิ่นครึ่งหนึงพ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะเพราะเพิ่นน่ะอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็อยากให้เพิ่นได้กินได้อยู่หั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยตามสนวนเนาะหรือว่าเอ้ยน้องมาเห็นมาพ้อก็จำเป็นก็ได้แบ่งตัวเองบ่ได้กิน อ่าหลายก็อย่ามันเนาะเอาแบบว่า เพื่อให้สบายใจเนาะเห็นแล้วก็ต้องให้เอื้อยให้น้องอีกบ่ให้ก็บ่ได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่า อ่าบางทีก็ตัวเองก็
เออฉันพ
บ่มีกินก็พอใจเพื่อนพี่น้องเอ้ยถ้าสนวนเป็นแบบนั้นเนาะนิสัยของสาวนวล สิแบ่งปันเนาะ อะไรมาพบมาพ้อไอ้น้องหลายคนก็เอ้าผู้นี้ก็แบ่งผู้นั้นก็แบ่งเขามามาเจ้าของบ่มีฮอดกินพ่อพี่น้องบางทีก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะแบบว่าเฮาก็ ภูมิใจหรือว่าพอใจให้เขาพี่น้องเอ้ยโดยเอามานี่ก็เป็นของกินของอยู่ แต่ละมื้อก็ซื้อชิ้นหมูโลนึงก็สิแบ่งมาให้แม่แน่เนาะบางทีก็บ่ได้แบ่งพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าบางทีก็คิดว่าแบบว่า เออ คิดเห็นพ่อเห็นแม่ถ้าสมมุติคิดแบบนี้เนาะ ไปซื้อมาใหม่สองโลก็แบ่งเพิ่นโลนึงบางเทื่อก็ บางเทื่อก็โลเดียวก็คือทางสนวนว่าแล้วก็แบ่งกันคนครึ่งเนาะ โดย ไปอีละถ้าว่าสิไปส่งก็ลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนเด้อ อ่ะสบายดีสบายดีอ่ะเมื่อแล้วแม่น้องเอื้อยบ่
สบายดี
แม่น
เอาลาให้เลย เออเอาเมื่อก็เมื่อสลับไป อ่า อืมพวกสีเมื่อส่งทางแม่เฒ่าเนาะ ระวังเด้อขี่รถเด้อค่อยไปค่อยมาเด้อ อืม อืม เตะหอยใส่บ่แตกบ่ แตก เอาเกิบ เอาน้องขึ้นก่อน จะไปขึ้นทางหน้าบ่ ขึ้นก่อนอย่าพาน้องล้มเด้อขี่แข็งเด้อติ เออไปบัดนี้ ขึ้นเลยเจ้าก็ขึ้นเลยเออขึ้นอืม ไประวังไข่ตกเด้อ ไข่ตกเลยแตกเบิดบ่ได้กิน เพื่อเมื่อฮอดแม่ตู้มีแต่ น้ำ ไป ไปไปค่อยมาเอาจับดีๆจับดีๆ โอ้แห้งดีๆเนาะ ไปแล้ว นะพี่น้องเอ้ย โอ้ไปแล้ว <laughs> สองพี่น้องไปเลย โดยพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละแล้วก็ถามหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อ่าให้ทางน้องก็เพิ่นตอบเนาะเพิ่นก็ขี้อายเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าขี้อายกล้องเนาะเพิ่นก็บ่กล้าออกกล้องคือว่าหั้นแหละ อ่าเดี๋ยวฝึกฝนเพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้องให้เพิ่นออกกล้องเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็ชินเองเนาะ โดย อามื้อนี้ก็ดีใจทางสนองก็ได้กับข้าวกับน้ำมาไว้อันน่ะให้บ้านให้ซองเนาะเพราะว่าเด็กๆเพิ่นไปโรงร่ำโรงเรียนก็สิได้ต้มไข่ให้กินปลากระป๋องเนาะอ่ะเวลาแนวอยู่ในกินขาดเคินเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะเป็นเงินทางอ้ายใจดีเนาะเพิ่นให้หนึ่งพันบาทพ่อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเด้อก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีค้าขายง่ายมือหยังก็ขอให้ขายรับขายดี มีแต่โชคแต่ลาภเนาะหมานๆเด้อเฮงๆรวยๆเนาะอยู่ดีมีแรงสาธุ <laughs> ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นพี่น้องเอ้ยขายคือสิ่งขายของก็ขอให้เพิ่นขายรับขายดีหั้นแหละเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเข้ามา มีแต่สิ่งเขาดีๆเข้ามาทางเพิ่น โดยก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเข้ามาติดตามและก็รับชมทางสาวนวลเนาะเบิ่งคลิปสาวนวลแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อเนาะ โดยอาจังไดคลิปนี้ก็ลาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี